พิธีเปิดกิจกรรมรณรงค์ปลูกจิตสำนึกด้านความปลอดภัย เนื่องในวันเจ้าหน้าที่ความปลอดภัยในการทำงาน ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดอำนาจเจริญ โดยนางสุวรรณาขันติวิสิทธิ์ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดอำนาจเจริญ ร่วมกับโรงเรียนบริหารจัดการภัยอาเฟอร์เพชรบุรี ได้จัดพิธีเปิดกิจกรรมรณรงค์ปลูกจิตสำนึกด้านความปลอดภัย เนื่องในวันเจ้าหน้าที่ความปลอดภัยในการทำงาน สิบสอง พฤศจิกายน ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ในวันที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ณ ห้องประชุม หนึ่งร้อยแปดสิบ ที่นั่ง อาคารดลเมธา มหาวิทยาลัยมหิดล วิทยาเขตอำนาจเจริญ โดยมีนายธนูศิลป์ชัยสิริ รองผู้ว่าราชการจังหวัดอำนาจเจริญเป็นประธานในพิธีเปิด และจัดการอบรมการดับเพลิงขั้นต้นให้แก่บุคลากรในสถานศึกษาจำนวน หกสิบ คน ทั้งนี้ยังมีการฝึกซ้อมดับเพลิงและการฝึกซ้อมอพยพหนีไฟให้กับสถานประกอบกิจการจำนวน สิบสอง แห่ง ระหว่างวันที่ ยี่สิบแปดถึงสามสิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เพื่อให้นายจ้างและลูกจ้าง สามารถบริหารจัดการและดำเนินการด้านความปลอดภัย อาชีวอนามัย และสภาพแวดล้อมในการทำงาน โดยเฉพาะการดำเนินการตามกฎกระทรวงกำหนดมาตรฐานในการบริหารจัดการและดำเนินการด้านความปลอดภัย อาชีวอนามัย และสภาพแวดล้อมในการทำงาน เกี่ยวกับการป้องกันและระงับอัคคีภัย พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ต่อไปทั้งนี้ได้รับการสนับสนุนจากสภาอุตสาหกรรมจังหวัดอำนาจเจริญ เทศบาลเมืองอำนาจเจริญ และบริษัทน้ำตาลมิตรผลจำกัดอำนาจเจริญ ในการจัดกิจกรรมครั้งนี้
สสค.อำนาจเจริญ คุ้มครองสิทธิ พัฒนาคุณภาพชีวิตแรงงาน